สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้ผญาที่มีชื่อว่าช้างกับเชือกและโซ่ ก่อนเฮาสิขยายความกับคำว่าช้างกับเชือกและโซ่มีความเกี่ยวพันกันจั่งใด เดี๋ยวมาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ อันว่าช้างสารนั้นมันคือสัตว์ตัวใหญ่ เรื่องนิสัยก็ฝึกได้อาศัยโซ่ล่ามขา สิไปมากะต้องมีควานคอยถ่าขี่ มีคนคอยสับโขกจนช้างเชื่อฟัง แล้วกะยังคอยถ่าอาหารเอามาอ่อย น้อยบ่นานกะเชื่องเป็นย้อนดัดนิสัย ในที่สุดกะปล่อยโซ่เอาเชือกมาล่าม ยามเมื่อผูกจ่องไว้ทางช้างบ่ย่างหนี ช้างเป็นสัตว์ป่าเมื่อนำมาเลี้ยงตอนแรกก็ผูกโซ่ฝึกฝนสับโขกด้วยตะขอกะจนว่าเชื่องในที่สุด ในสังคมคนนั้นก็คือกันในบางอย่าง อาจคือกันกับช้างฝึกให้ประพฤติตาม ยามเมื่อยังเยาว์น้อยก็คอยฟังข้อบัญญัติ ปฏิบัติตามกรอบคุ้มครอบฝึกนิสัย ในที่สุดก็ต้องมีมุมมองตามผู้ใหญ่ มีนิสัยตามแบบเปิงบ้านเผ่าพงษ์ มันกะคงเป็นกรอบประเพณีบางอย่าง อาจเป็นดังกับช้างผูกเชือกกะบ่ฝืน การฝึกคนกะอาศัยกรอบประเพณีของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดและพฤติกรรมนั่นเอง อันความจริงข้อนี้ก็มีผลต่อความคิด ว่าชีวิตเฮานั้นมันเกี่ยวข้องกับเงื่อนไข อันนิสัยคนนั้นมันเป็นย้อนความเชื่อ เมื่อสิเปลี่ยนพลิกฟื้นก็ฝืนยากบ่ง่ายดาย มันเลยกลายเป็นเรื่องบ้านเมืองที่แปรเปลี่ยน ถ้าบ่เฮียนให้ฮู้ เฮานั้นสิบ่ทัน บ่คอยฝันส่องสอดตามทันอนาคต เลยบ่ปลดจากบ่วงห่วงโซ่ที่ล่ามขา การถูกฝึกให้คิดภายใต้กรอบเดิมๆ บางเทื่ออาจสิบ่ทันกับการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ ในสังคมบางครั้งก็ถืกขังเรื่องความคิด มักยึดติดตีกรอบ มองโลกบ่ท่อทัน บ่อยากฝันไปกว้าง วางโตแบบหลงยุค บ่ลุกขึ้นมาต่อสู้ มัวย้านการเปลี่ยนแปลง มันแสดงให้ฮู้มุมมองวิสัยทัศน์ ถูกจำกัดเอาไว้ก็เป็นย้อนคิดบ่เป็น เลยบ่เห็นทางออกบ่ปรับตัวเสียไหม มีนิสัยแบบช้างปานโซ่จองขาซะแล้วพี่น้องเอ่ยมาฟังขยายความกันจักหน่อยเนาะค่ะกับผญาที่ว่าช้างกับเสือกและโซ่มีความเกี่ยวพันกันจั่งใด ช้างก็คือสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่มีขนาดโตใหญ่ เสือกก็คือวัสดุผูกช้างหรือล่ามขาช้างส่วนคำว่าโซ่ก็คือวัสดุที่เสมือนเสือกแต่ทำด้วยเหล็ก ช้างแม้ว่าสิเป็นสัตว์ใหญ่ก็จริงแต่มนุษย์สามารถนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ใช้งานเพื่อใช้ลากซุงวิธีการฝึกช้างก็ใส่โซ่ล่ามขาใส่ตะขอสับโคก็จนว่าเชื่องและเชื่อฟังทำงานตามควาญช้างบังคับหรือสั่งการ เฮาฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้ข้อคิดเฮาคือกันในเรื่องของการฝึกโดยเฉพาะการฝึกช้างให้เชื่องและเชื่อฟังถ้าเฮาฝึกช้างตอนแรกๆก็ใช้วิธีการผูกโซ่ล่ามขาเอาไว้แต่ถ้าฝึกช้างไปโดนๆแล้วอาจสิใช้เชือกเส้นน้อยๆมาล่ามขาช้างแทนโซ่ก็ได้อันนั้นก็อยู่หมัดแล้วจากกรณีนี้ก็ให้ข้อคิดเฮาสำคัญบ่ค่อยคือหยังวะตินั่นก็คือเรื่องของการฝึกและการผูกยึดเปรียบกับพฤติกรรมสังคมของมนุษย์ได้คือกัน ก็คือมนุษย์จะถูกโซ่ล่ามไว้ด้วยกรอบคิดกฎกติกาและสังคม ซึ่งอาจสิเอิ้นว่าพันธนาการทางสังคมก็ว่าได้ผลจากการตีกรอบให้คนในสังคมประพฤติตามอาจสิส่งผลทั้งด้านดีและด้านลบก็มี ผลดีก็คือการควบคุมคนในสังคมให้อยู่ในกรอบ ผลลบก็คือส่งผลให้คนติดกรอบความคิดจนบ่กล้าคิดนอกกรอบ เลยส่งผลต่อความคิดและวิสัยทัศน์ของคนอาจสิบ่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกก็เป็นได้ เรื่องนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะค่ะหากเฮาสินำมาประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตภายใต้ความเปลี่ยนแปลงก็สิดีอยู่บ่ค่อยเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสรภาพทางความคิดตามยุคตามสมัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกันเนาะค่ะ นี่ก็คือผญากับคำว่าช้างกับเสือกและโซ่มีความเกี่ยวพันกันอย่างใดคงสิมองภาพกันออกอยู่เนาะค่ะ การถูกฝึกให้เชื่องให้ฟังความบ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือคนก็สิมีเครื่องมือแตกต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกันบ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือคนนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อ ก็คือตัวอย่างของการฝึกช้างเนาะค่ะแต่ช้างก็ยังเชื่อว่าเสือกเส้นน้อยๆก็คือโซ่ล่ามขากับของจนบ่กล้าย่างก้าวออกไปไส ก็ย้อนว่าช้างมีความเชื่อถ้ากระตุกขาก้าวออกไปช้างอาจสิเจ็บขาก็ได้ก็เลยถูกเสือกเส้นน้อยๆคุมความคิดช้างล่ามขาต่อไป แม้ว่ามนุษย์คนเฮาสิบ่ได้ถูกฝึกด้วยวิธีการเอาโซ่หรือว่าเสือกจองขาแต่ก็เป็นวิธีการฝึกที่เฮ็ดให้เกิดความเชื่อคือกัน บ่ว่าสิเป็นการฝึกการสั่งสอนการเลียนแบบหรือว่าให้มีความเชื่อต่างๆนานา จนมนุษย์คนเฮาบ่กล้าออกนอกกรอบแนวความคิดเหล่านั้นออกไปได้ถ้าคิดเบิ่งดีๆแล้วอาจสิบ่มีความแตกต่างกับการฝึกช้างก็เป็นได้เนาะค่ะแต่ก็มีช้างหรือคนบางคนบ่เชื่อในเรื่องของกรอบความคิดเหล่านี้ก็มีอยู่คือกัน ก็เป็นการทลายกำแพงออกนอกกรอบหาความคิดใหม่ๆที่สร้างสรรค์กว่า นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เฮาพอสิมองออกอยู่เนาะค่ะว่าคนในสังคมเป็นจั่งใดกันแน่ บ่ว่าสิเป็นความคิดความเชื่อการลงมือทำก็ต้องพิจารณาด้วยตัวของเฮาเองดีๆเนาะค่ะ เอาละค่ะผญามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนกับผญาที่ว่าช้างกับเชือกและโซ่ติดตามฟังผญากันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนสวัสดีค่ะ